ปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขหกสิบแปด แล้วอะไรอีกอ่ะ
เอาสมจิตอวยพรอะไรอ่ะอ่าสวัสดีปีใหม่ลุงวี
สวัสดีปีใหม่ครับผมพี่ชายและ เอฟ ซี ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดี มันจะจบถึงว่าสวัสดีปีใหม่แล้ว น้องแล้วก็น้องร้องอะไรอยู่นะ สุขวันนี้เออ วันนี้วันดีปีใหม่ขอให้สุขใจ มาลัยเบิกบาน ได้แค่ ปีใหม่แล้วยังไงวะเดี๋ยวนะ Happy New Year สุข สวัสดีปีใหม่แล้วสวัสดีปีใหม่พาเลยวะเออ เอาคุณคนเริ่มต้นมาดีกว่าว่าเพลงสวัสดีปีใหม่มันร้องยังไง Happy Happy New F F D เนี่ยเจ้าก็ร้องมา เอฟ ซี จ้ะ Happy Happy New เอ๊ะเนี่ยเพลงเนี้ยมึงนั้นมึงร้องได้นะ
เรา
Happy Happy Birthday อย่างเงี้ยเจ้าต้องขึ้นมาเจ้าต้องฟังด้วยเจ้าเป็นแค่ภาพ อะไรอ่ะเจ้าเป็น เอฟ ซี กลุ่มรถขาวแต่กลุ่มรถดำเขายังทำ แล้วที่อ่ะแล้วที่ร้องนะ
อ่า
Happy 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 Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you เออ
อ่า เออ
เจ้า Happy เจ้าก็ต้อง Happy ตอบมาดิทำงานอะไรสองมันยังทำได้หลายแผ่นแล้วอีกติ๊กพี่เต้าเขารับไว้หมดแล้ว เหลือแต่ว่าเจ้าต้องร้อง Happy New Year ดิเฮีย นีเดียอะไร
ร้องยังไงอ่ะ
โอ้ยบอกนี่มานอนเขาเพราะว่าพาคนมานอนเพราะยัง มึงต้องซื้อเองมั่งอะนะ งั้นก็ฟัง
อ่าร้องให้ฟังหน่อยเราไม่เคยฟัง
Happy Happy Birthday อันนี้ประจำนี่มันไม่มีปีใหม่เรื่องร้องอย่างนี้เลยนะ
อ่า
เออ ร้องไปด้วยกันสิจ้าเจ้าก็ถือเจ้าก็เป็นเอา
<laughs>
แล้วแล้วแล้วคิดกันแล้วอันนี้หลายๆเทปสิ Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday อะไรวะวันนี้วันดีอะไรวะ สวัสดีปีใหม่แล้ว Happy Birthday to you เมื่อกี้ได้มาอีกอะ โอ้ เพลงเมื่อกี้ขึ้นมาไงนะ
Happy New Year
Happy New Year ร้องว่ายังไงนะ
อะไรอ่ะ
Happy New Year เออ Happy สวัสดีสวัสดีปีใหม่แล้ว แล้วก็อะไรอีกวะ Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday เมื่อกี้กำลังได้เพลงอะไรวะ เออมาละดีละ Happy Happy Birthday แล้วก็เพลงอะไรเดี๋ยวนั่งคิดก่อนแค่ถือโทรศัพท์เฉย Sunday เมื่อกี้ Sunday Monday เราอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า Sunday Sunday Monday อะไรวะ มันร้องยังไงกันวะ Sunday Monday กลุ่มเจ้าทักพี่บีหน่อยนะ เอฟ ซี กาแฟผมหมดจ้ากลุ่มนี้ต้องพี่บีนะ อันนี้กลุ่มนี้ทัก เอ้า บีนั่งเฉยๆบอกว่าแฟนพี่บีน้องหนูก่อน Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you แล้วก็อะไรวะสุขสันต์วัน คริสต์มาสสุขสันต์วันปีใหม่แล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง รักรักแม่น้องนาง เราอะไรจะพาน้องแต่ง โอที่บักแตงโมโอที่บักส้มโอโอเขาเป็นมะพร้าวน้ำหอม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอละเหกล่อมลูกน้อยนอนเปแม่แขนหักขา ขาเลย ไปจนไกล แล้วก็ โอนี่บักแตงโม โอนี่คือเป็นบักส้มโอ จางจางจางโอเขาเป็นบักพร้าวน้ำหอมโอนี่คือบักส้มโอโอนี่คือเป็นบักแตงโม จางจางจางมึงเคยเหรอ โอนี่คือเป็นบักพร้าวน้ำหอม สุขสันต์วันเกิด Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to you ตึ๊ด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  รักพี่ก็ต้องมีพ่อ แล้วก็ เออเราจ้าในเราหันมายิ้มหน่อยสิ แล้วก็เพลงอะไรอีกนะ น้ำตาเมียสาอุ อกหักอกหักมารักกับผมแล้วอะไรอ่ะ จินตลามาแล้วลงยังไง ฝนตกเทลงมาเทลงมาเทลงมา ไอ้หน้ากูหงหน้ากูหงหน้ากูหงไอ้ทรงกูเปียกทรงกูเปียกทรงกูเปียกให้เสื้อกูเปียกเสื้อกูเปียกเสื้อกูเปียกฝนตกหงหัวแล้ว กกบักพริกจำแล้วเอา จอกหนึ่งหูสันจองร้องจอกสองหูสันที่ลีจอกสามโอ้นี่บักแตงโม โอ้นี่ลูก เราจะให้บอกนี่คือแค่คุณเป็นสาวโอ้นี่คงบักแตงโม โอ้นี่คงบักส้มโอ โอ้นี่คงเป็นมะพร้าวน้ำหอม คือมนุษย์อังทองแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ เห็นเห็นแล้วจับไปไกลคัน หมูบอกว่าไอ้น้ำรักก็มีหมูบอกว่าไอ้จะแพ้ความเขาจะนี่เห็น ถึงใจเห็นอ๋ออันนั้นแล้วมันของแน่บอจักหมุนพอหรือจักหมุนแน่เรื่องไห้มาอะไรแท้ เห็นแล้วจะว่าใจหัวใจ ออกมาจะไปอายละใจที่เก็บไปฟันที่หอดเจ้า ใส่หน้าทงน้อยที่เก็บบางหอยแล้วก็กินกับเจ้า เมื่อนี่ที่เอาเข่าขึ้นเล่าไปแม่ไปหาแม่มาเป้าทำแม่ โอ้นี่บักแตงโม หวกร้องยังไงวะ ปูนี่อีปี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 แซ่บร้ายปูนี่อีปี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 แม่อาย มากินอีปีอีปีอีปีน้ำอาย เพราะว่าเพราะว่าปูนี่ปี อะไร เอาอะไรอีกวะเอาทำโทษดีกว่า ทำโทษ happy โอ้ดอน
สมจิตตัดผมทรงใหม่อ่ะไปตัดผมที่ไหนมา
ช่างตัดให้แม่แพรตัดให้
ช่างตัดให้ ใครนะ
แฟนไม่เหมียว โอ้ที่บักแตงโมโอ้ที่บักส้มโอโอ้ที่เขาเป็นมะพร้าวน้ำหอม
โอ้ตัดผมทรงนี้น่ารักขึ้นเยอะเลย
นั่นไง
น่ารักนะ
ผม
รู้ตัวเปล่านะ รู้ตัวเปล่าว่าน่ารัก อือหือ
ผมยาวไม่สวย
อ้าวโอ้ผมผมผมสั้นสวยกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรอยู่ นี่แบบว่า
อ่าแค่นี้แหละเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เพลงอะไรว่าสิริพร
สมจิตแค่นี้นะ
มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเจอกันใหม่
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นร้องยังไงอ่ะ มานะ นั่งมอร้องด้วยกันเพลงที่เขาบอก เอาเฉลิมพลเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
สอง
เนี่ย แล้วจะไปตรงกับปีใหม่ได้ไง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มออมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ